สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูแกงจืดบ้านๆค่ะ เป็นแกงจืดตามฤดูกาลนะคะ หน้านี้สะเดาก็ออกเยอะแล้วนะคะแม่ลุงก็เลยทำเมนูนี้เลยค่ะ นั่นก็คือเมนูแกงจืดสะเดานั่นเองนะคะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูแกงจืดสะเดานะคะ เป็นเมนูแกงจืดตามฤดูกาลค่ะ แม่ลุงเชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยลองแน่นอนนะคะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีสะเดานะคะ ประมาณสองกรัม กระเทียมไทยประมาณหนึ่งขีด แล้วก็หมูสับนะคะแม่ลุงใช้ประมาณสามขีด หรือว่าจะใช้มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องปรุงกันบ้างนะคะ ก็จะมีสามเกลอค่ะ ก็จะมีรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยนะคะ น้ำตาลทราย เกลือ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดค่ะ เราก็จะมาลวกสะเดาเตรียมไว้นะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ รอให้น้ำเดือดจัด แล้วค่อยใส่สะเดาลงไปค่ะ แม่ลุงจะลวกสะเดาสักหนึ่งน้ำก่อนนะคะ เพื่อให้เขาลดความขม เวลาเราไปทำต้มจืดหรือว่าแกงจืดเนี่ย จะได้รสชาติอร่อยไม่ขมมากทานง่ายนะคะ พอน้ำเดือดจัดประมาณนี้นะคะ ก็ใส่เป็นสะเดาลงไปลวกเลยค่ะ ถ้าเราไม่ลวกเตรียมไว้ก่อนเนี่ย เอาไปแกงจืดเลยก็ได้นะคะ ถ้าใครทานขมได้อะ แต่ไม่รู้ว่ามันขมไป ประมาณนี้ก็เอาขึ้นมาเลยค่ะ นำมาน็อกในน้ำเย็นทันทีนะคะ นำสะเดามารูดเอาแต่ดอกค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นำกระเทียมไทยที่เราจะเอาไปเจียวนะคะ มาโขลกเตรียมไว้ค่ะ แม่ลุงใช้กระเทียมไทยหนึ่งขีดนะ แม่ลุงก็จะเอาละเอียดประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ นำสามเกลอมาโขลกต่อเลยนะคะแม่ลุงใช้กระเทียมไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยขาวครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็รากผักชีสี่รากค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ละเอียดดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ นำกระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ มาเจียวค่ะ เจียวให้หอมเหลืองดีเลยนะคะ อ่า กระเทียมของเราเหลืองประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ก็ ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ เราก็จะใช้น้ำมันกระเทียมเจียวที่ติดกับกระทะนะคะ ผัดสามเกลอต่อเลยค่ะ ผัดให้หอมดีเลยนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปผัดเลยค่ะ ถ้าแห้งไปก็ หยอดน้ำมันกระเทียมเจียวหน่อยก็ได้นะคะ แต่แม่ลุงไม่ต้องการให้เขามันมาก เพราะเวลารับประทานเราจะต้องโรยกระเทียมเจียวอีก อ่าหมูของเราก็สุกประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องเอาสุกมากนะคะ เอาสุกกำลังดีค่ะ เราก็จะมาเตรียมแกงกันเลยนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ วันนี้แม่ลุงก็จะแกงไม่เยอะนะ แม่ลุงใช้น้ำสะอาดประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่เป็นเกลือลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้คือสามารถปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แม่ลุงใส่สามช้อนโต๊ะ ใส่หมูที่เรา ผัดกับสามเกลอไว้นะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ หมูที่แม่ลุงผัดแม่ลุงจะไม่ได้ผัดนานนะคะ ทุกคน เขาจะยังมีความเด้งอยู่นะ ถ้าผัดนานเนี่ยจะไม่อร่อยนะ จากนี้ก็ใส่เป็นสะเดาที่เราลวกไว้ลงไปนะคะ อันนี้ใส่ได้ตามชอบเลย ตอนนี้สะเดาเริ่มขายใหม่ๆก็จะแพงหน่อย อีกหน่อยถ้ามีเยอะกว่านี้ก็คงจะราคาถูกกว่านี้นะคะ อ่า พอเขาเริ่มเดือดนะคะแม่ลุงก็จะมาชิมรสชาติค่ะ อืม น้ำแกงออกรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ได้ความขมของสะเดาปลาแรมปลาแรมค่ะ ถือว่าเด็ดเลยนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงจืดสะเดาหรือว่าต้มจืดสะเดานะคะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงจืดสะเดานะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ ในส่วนของรสชาตินะคะ ก็จะได้ความขมจากสะเดา ในส่วนของน้ำแกงก็จะมีความกลมกล่อมลงตัวสุดๆเลยค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ